งาน Monsoon Mid-Year Big Sale จบไปแล้ว แต่ร้านเรายังมีสินค้าให้ช็อปอีกมากมาย โต๊ะทำงานสุดเฟี้ยว จนคุณต้องเหลียวหลังมอง มากับฟังก์ชันคู่ใจคนทำงานอย่างเร้าเรา ราคา หมื่นเจ็ดร้อย บาท จากราคาปกติ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับราคานี้กันได้ง่ายๆ inbox เข้ามาได้เลย โต๊ะทำงานรุ่นซีบราโน่ หน้าโต๊ะกว้างถึง ร้อยแปดสิบ เซน สไตล์ black and white พร้อมความแข็งแรงแบบสุดยอด ใช้ได้นานหลายปี ดูทันสมัยไม่มีตกเทรนด์ พร้อมลิ้นชักซ้ายขวา พร้อมที่ล็อกเก็บของและเอกสารได้มากมาย และที่จับอลูมิเนียม ดึงเข้าดึงออกได้ไม่มีพัง อยากได้เฟอร์นิเจอร์แบบอื่น ลดราคาเยอะแบบนี้ สามารถเข้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ที่ช่องทางเพจของร้าน อัปเดตทุกวันเสาร์ สิบหก นาฬิกา หรือสนใจสินค้าอื่นๆ เช่น โต๊ะอาหาร หรือชุดห้องนอนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ อย่าพลาดกันนะคะ
อยู่ในมือไม่ใช่สิ่งก็ธรรมดากูเป็นแค่